การสังเกตสีน้ำยาหล่อเย็นในเครื่องยนต์ของ Isuzu จะเป็นสีเขียวใสนะครับแต่เป็นยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นสีแดงใสก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนๆแต่ปกติในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่2สีเราสังเกตได้ง่ายแต่ถ้าสีน้ำยาหล่อเย็น เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือ 1. เป็นสีคล้ำขึ้นเป็นสีดำขึ้น นะครับอันนี้เกิดจากความร้อน นะครับก็แสดงว่าเริ่มเสื่อมคุณภาพนะครับและอีกสีหนึ่งออกเป็นสีกาแฟหรือสีโอวัลตินพวกนี้อันนี้ไม่เริ่มเสื่อมคุณภาพแล้วคือในระบบหล่อเย็นนั้นเกิดสนิมอันนี้เริ่ม อันตรายเมื่อท่านเปิดดูนะครับในหม้อพักน้ำ ถ้าสีไม่ใช่สีเขียวใสขอให้ทำการตรวจซ่อมหรือเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็เช็ครอยรั่วของระบบหล่อเย็นโดยทันทีเท่านี้ท่านก็ไม่ต้องเสี่ยง กับความร้อนขึ้นสูงและทำให้เครื่องยนต์เสียหาย ดังข่าวปัจจุบันนะครับ